สวัสดีพี่น้องป้องปาย ผมเฟิร์สช๊อย ไทบ้าน channel วันนี้ผมจะพามาดูวิธีการลบรอยขีดข่วนรอยขนแมวพร้อมเคลือบสีในขั้นตอนเดียวกัน ส่วนน้ำยาจะเป็นตัวไหนยี่ห้อไหน ไปรับชมกันได้เลยครับ ส่วนวิธีขัดจะมีอยู่สองวิธีนะครับ หนึ่ง ขัดด้วยเครื่อง สอง ขัดด้วยมือ แต่วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูด้วยวิธีการขัดด้วยมือ แต่วิธีการขัดด้วยมือจะเป็นการขัดแบบเฉพาะจุดนะครับ แบบจุดเล็กๆน้อยๆเราสามารถขัดได้ แต่ถ้าขัดทั้งคันเนี่ย แขนมันจะหล่อยกันไปข้างหนึ่งเลยนะครับ นะครับ มาดูใกล้ๆกัน ผมจะสร้างรอยขนแมวแบบจำลองกันให้ดูนะครับ นี่นะครับ เป็นการจำลองแบบรอยขนแมวแบบรอยขีดข่วน ให้เหมือนกับเราเวลาเราขับรถเข้าป่าไปหะงาไม้หะกิ่งไม้แบบนี้นะครับ มาดูวิธีการลบรอย นี่ครับ กาหน้าฟองแดงจะเอาอยู่ไหม นี่ครับ แล้วก็ต้วยต้วยต้วยมา แล้วก็ซิดซิดลงไปอย่างนี้ นี่นะ แล้วเราก็ใช้มือขัดนะครับ ขัดวนวนอย่างนี้ครับ แล้วเราก็ใช้ผ้าเช็ดกับด้านผ้าเช็ดอีกข้างหนึ่ง นี่ครับ แต่ถ้ายังไม่หมด เราก็ใส่น้ำยาเข้าไปอีก การขัดให้ขัดหมุนนะครับ ขัดหมุนเหมือนเราใช้เครื่องขัด ถ้าเราขัดเป็นแนวอย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้แสดงว่าขัดผิดวิธีนะครับ เดี๋ยวสีมันจะเป็นรอยนิ้ว ให้ขัดวนๆอย่างนี้ครับ ขัดไปเรื่อยๆ แล้วก็เช็ดด้วยผ้าเปล่าเช็ดนี้ ครับ จะเห็นได้ว่า กลับหลังไป จะเห็นได้ว่ารอยหายนะครับ รอยพวกนี้มันจะหายไปทันทีเลย ความเงาก็จะขึ้นมาเหมือนเดิมครับ แบบนี้ แต่ถ้าความเงามันยังไม่ถึงเราสามารถใช้น้ำยาเคลือบสีช่วยได้ นี่เลยครับ First Crystal Wax น้ำยาเคลือบสีสูตรฟิล์มแก้ว แล้วขายของอีกแล้ว จักหน่อยนะจักหน่อยนะ เอาครับต่อต่อ ตัดไป เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับหลังจากได้ดูคลิปวิดีโอนี้ไป ผมคิดว่าทุกคนทำได้นะครับ น้ำยาเพียงแค่หลักสิบแต่คุณภาพหลักร้อย สุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปให้ท่านผู้ชมได้รับชม ส่วนวันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณครับ